อนฉันมันคนเอาใจใคร
เนี่ยบรรยากาศ
ไม่เก่ง
พลขับส่วนตัวฮะ กำลังจะไปทำบุญครับผม
ปากมันแข็งพบเธอแล้วทำงานตาย
ไปวัดอะไรนะยิงไปวัดอะไรอะ
สายตาเสื่องซึมบอกให้รู้ความใน
วัดใต้ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
แผลหัวใจ
เย็นๆก็จะไปเขาดาวที่อบจครับผม
จากเธอยับเยินรางสา
เขาดาวเสร็จก็เช้ามาก็
มันนั่งคอ ตก
ทำงานฮะ
อยู่ข้างประตู
อัศวินไม่อินกับเทศกาลนะ
ว่างๆไปดู แล้วเธอจะเข้าใจ
พลขับส่วนตัวดูบรรยากาศ
น้ำตาไหล ริน แล้วกินไรไม่ได้ ปวดเล้าเรียงราย
ก็ไปทำบุญก่อนครับผม
เพราะน้องสา
วันนี้
ว
วันส่งท้ายปีเก่า2024ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปี 2025 ครับผม สวัสดีฝากกดติดตาม MaxKORAT